Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say one thing, one thing. Right now my hands and my soul have gotten filthy, filthy. And it's taking everything for me to come clean.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะเอาน้ำหอม Japara มาอวดให้ดูกันนะคะ ที่เคยลงรูปไปแล้วเนาะ แต่ว่าขวดมันสวยมาก เราอะลงรูปไปแล้วแบบ ไม่ฟินอะก็เลยต้องมาเป็นคลิปเลยนะคะ ก็อันนี้น้ำหอม เดี๋ยวค่อยอวดน้ำหอมเนาะ ก็จะบอกว่าเกริ่นก่อนละกันว่าน้ำหอมเนี้ยเขายี่ห้อ Japara อันเนี้ยเขาบอกว่าเขานำเข้าจากประเทศอียิปต์ โอ้โห เข้าปาก นำเข้าจากประเทศอียิปต์กันเลยทีเดียวนะคะ เห็นว่ามาจากกรุงไคโรกันเลย เขาบอกว่าเป็นน้ำหอมจากดินแดนไอยคุปต์ ตอนนี้มีทั้งหมด 4 กลิ่นนะคะ ก็คือตอนเราซื้ออะเราเห็นว่า เฮ้ย ช่วงโปรโมชั่นเปิดตัวเหลือขวดละ 790 บาทจากราคา 1,000 กว่าบาทนะคะ ก็แบบ เฮ้ย ไม่ได้แล้ว อีนี่บ้าอียิปต์มากนะคะ ก็เลยแบบว่า ต้องซื้อแหละ มันต้องมีสักกลิ่นที่โดนใจเรานะคะ เราก็เลยจัดการแอดไลน์ไปหาเจ้าของว่า มันสามารถไป test ไปดมกลิ่นที่ไหนได้บ้างไหม ที่4กลิ่นเนี้ย เขาก็บอกว่า ตอนนี้มันยังไม่มีหน้าร้าน แต่ถ้าเข้ามาทางที่บริษัทเนี่ยก็จะ มี tester ให้ แต่ว่า มันไกล เราก็เลยไม่ได้ไป เขาก็เลยส่ง แอดความอธิบายกลิ่นมาให้เราดูนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่า สนใจ Isis กับ Secret of the Desert นะคะ Secret of Desert ค่ะ เราสนใจ2กลิ่นนี้ ก็แบบตอนแรกว่าจะเอาขวดเดียวไง เพราะไม่แน่ใจว่ากลิ่นมันจะถูกใจเราไหม แต่แม่ค้าก็บอกว่าเอาไปเลย2กลิ่นไหม แล้วเดี๋ยวแถม tester อีก2กลิ่นที่เหลือให้ด้วย นี่ก็แบบโอเคค่ะ ง่ายเนาะ เราก็แบบ ขวดละ 790 ลดจาก 1,000 กว่าบาท โอเค 2กลิ่นก็2กลิ่นนะคะ มาเราจะให้ดูแพ็กเกจกันนะคะ แพ็กเกจแบรนด์เนี้ยบอกเลยว่าที่สุด โอ้ย ชอบมากอะ นี่ เปิดกล่องไปรษณีย์มาเป็นอย่างนี้เลย นี่ เป็นหนังสือนะคะ แล้วตอนนี้เราขวดน้ำหอมออกมาแล้ว เราจะเปิดให้ดูว่า ตอนเราเปิดออกมา พึบเป็นอย่างเงี้ย แต่มัน ก็มีขวดน้ำหอมอยู่ข้างใน อย่างนี้ แล้วก็มีโฟมแบบเนี้ย ปิดหน้าอยู่อีกทีหนึ่งนะคะ สวยงามมาก ขออนุญาตเอาขวดน้ำหอมออกก่อนเนาะ นี่ เปิดเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีเขียนนู่นเขียนนี่อะไรไว้เลยนะคะ เหมือนหนังสือ แพ็กเกจเป็นแบบออกแนวหนังสือ ที่สันปกก็สวยงามนะคะ กล่องเป็นกระดาษ อันนี้ด้านหลัง แบบก็จะเขียนอะไรเอาไว้เนาะ อันนี้คือเป็นกลิ่นไอซิสนะคะ นี่ ส่วนอันนี้เป็น Secret of Desert นะคะ อ่านถูกไหม Desert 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 เนาะ <laughs> ก็เหมือนกัน เปิดมาก็เจอแบบนี้เหมือนกันนะคะ เขาก็จะมาในนี้ แล้วก็มีโฟมปิดด้านหน้าอีกทีหนึ่ง ส่วนตัว tester เรายกให้เพื่อนไปแล้ว นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็มีคำอธิบาย มีตัวหนังสือเขียนเหมือนเป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ สวยมาก เห็นไหม สวยมาก มา เรามาที่ขวดน้ำหอมกันดีกว่า นี่ สวยงามตะการตามาก ให้ดูใกล้ๆ คือแบบไม่ใช่กองแก๊งนะ แข็งแรงนะคะ แบบเปิดออกมา ก็จะเป็นแท่งแก้ว ที่มีน้ำหอมติดออกมาด้วย คือน้ำหอมของแบรนด์เนี้ย โอ้หอม <laughs> คือน้ำหอมของแบรนด์เนี้ยมันไม่ใช่แบบที่เอามาพ่นๆที่ต้องพ่นทั้งตัวเนาะ นี่ก็ไม่ใช่สาวกน้ำหอมเท่าไหร่ ก็เลยแบบใช้คำพูดไม่ถูกนะ แต่แบบมันไม่ใช่มาพ่นๆที่แบบต้องใส่เยอะนะ นี่ก็คือเป็น เขาบอกว่ามันสกัดจนเป็นน้ำมันเป็นออยล์นะคะ ก็สามารถเอามาแตะตามจุดต่างๆได้เลย กลิ่นหอมคงทนมากไม่ระเหย นี่ 2 กลิ่นของเรามาที่ตัวนี้ก่อนก็คือตัวเนี้ย มาจากกล่องนี้นะคะ อันนี้กลิ่นไอซิสนะคะ กลิ่นนี้จะออกแนวเป็นผู้หญิงสำหรับความรู้สึกเรานะ จะเป็นผู้หญิงลึกลับหน่อย ไม่ได้หวานมาก ไม่ได้แบบกลิ่นแน่นๆอะไรแบบนั้นนะ ก็จะเป็นแบบออกแนวดูมีเสน่ห์ลับๆ ดูน่าค้นหาอะไรแบบนี้ <laughs> ไม่รู้แต่กลิ่นนี้ถูกใจมาก ปกติไม่ได้ชอบน้ำหอมผู้หญิงไง ก็จะแบบติดกลิ่นทางผู้ชายมากกว่า แต่ตัวนี้คือเป็นน้ำหอมกลิ่นที่ค่อนข้างผู้หญิงที่เราชอบมากนะคะตอนนี้ แล้วก็กลิ่นนี้ อันนี้นี่กล่องนะคะ นี่คือมาด้วยกัน Secret of Desert นะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่นแบบ fresh fresh เรียกว่าอะไรอ่ะ จะกลิ่นสปอร์ตก็ไม่เชิง สปอร์ตทางผู้หญิงนิดๆละกัน ก็คือกลิ่นมันจะใสๆหน่อย ไม่ใช่เป็นกลิ่นแน่นๆ ไม่ใช่กลิ่นหวานๆ ไม่ได้มีกลิ่นอมเปรี้ยวหรืออะไรแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นกลิ่น fresh fresh อธิบายไม่ถูกอะ แต่แบบจะสดชื่นหน่อย ชอบตัวนี้ชอบมาก รู้สึกแบบว่าใช้แล้วรู้สึกตัวสะอาด เอ๊ะ ไม่ได้หมายถึงสะอาดแบบนั้นนะ มันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นสะอาดสะอาดอะค่ะ ชอบมากจริงๆ แล้วก็ติดทนมาก แต่ความรู้สึกเราอะ พอใช้ไปแล้วอะ เหมือนตัวเนี้ยมันจะแอบติดทนกว่า อันเนี้ยเหมือนแบบถ้าพอออกเหงื่อเยอะๆปุ๊บอะ มันจะไปเร็วค่อนข้างเร็วกว่าปกตินะคะ แต่อันเนี้ยก็ยังพอเหลือกลิ่นบ้าง คือเป็นคนแบบถ้าเหงื่อออกอาจจะเหงื่อออกเยอะมาก ก็เลยแบบมันอาจจะช้าล้างออกไปได้ง่าย แล้วก็เร็วกว่า แต่ว่าเราเคยทาแบบอยู่ห้องแอร์เดินห้างหรืออะไรแบบเนี้ยกลับมาอยู่บ้าน คือมันทนมากทั้ง2ตัวเลย แบบว่าอยู่ทนยันอาบน้ำตอนเย็นตอนกลางคืนเลยแบบนี้นะคะ ส่วนอีก2กลิ่นก็คือกลิ่น Cleopatra กับ Key of Life นะคะ ก็คือ Cleopatra จะเป็นกลิ่นหวานๆแน่นๆออกแนววานิลาหน่อย เป็นเบสวานิลาอะไรประมาณนี้สำหรับความรู้สึกเรานะ แล้วก็ Key of Life จะเป็น ผู้หญิง หวานซ่อนเปรี้ยวเบาๆ แต่ก็ยังหวานหนักอยู่ไม่ได้แบบ อันนี้ไม่ได้แบบชื่ออะไรนะ ไอซิสนะคะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ ไม่ได้เป็นกลิ่นแบบไอซิสนะคะ ก็คือจะ ถ้าเรียงลำดับความหวาน ก็คลีโอพัตรานำมาอันดับแรกเลยนะคะ เป็นหวานวานิลาเลย ซึ่งส่วนตัวเราอะ เราไม่ชอบกลิ่นวานิลานะคะ ก็เลยยก tester ให้เพื่อนไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะชอบกลิ่นวานิลาเนาะ ถ้าใครแบบชอบแนวหวานๆอะไรแบบเนี้ย แนะนำค่ะไปคลีโอพัตราเลยอะค่ะ ส่วน Key of Life นะคะ ไม่ เรียกว่าอะไรอะ มันก็ไม่ได้หวานมาก แล้วมันก็ไม่ได้ดูลึกลับเท่าตัว ไอซิส นะคะ เราว่าถ้าแบบใคร ออกแนวแบบ ผู้หญิงหวานหน่อยสองอันนั้นอะ สองกลิ่นนั้นอะ จะน่าสนใจมากนะคะ ส่วนใครชอบ Fresh Fresh ก็มาตัวนี้เลย อันนี้แบบดีงามจริงๆ ชอบมากนะคะ เป็นกลิ่นที่ เราเคยตามหาอยู่ แล้วก็แบบหาไม่ได้เลย ดมยังไงก็ไม่เจอสักกลิ่น ทั้งแบบตามแบรนด์ ทั้ง ตามตลาดนัดอะไรแบบเนี้ยไม่เจอเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกลิ่นที่ ชอบใช้บ่อย ใช้บ่อย ตอนเนี้ยใช้อยู่2ตัวเลย เพราะว่าที่เหลือมันก็จะติดไม่ทนเท่าพวกนี้นะคะ เพราะน้ำหอมส่วนใหญ่เราอะมีความรู้สึกว่ามันจะติดเสื้อผ้ามากกว่าที่จะติดตัวเรานะคะ แต่อันนี้ก็คือ ไม่ต้องใช้เยอะด้วยอะ ไม่ต้องมานั่งพ่นๆๆๆๆทั้งตัวนะคะ ส่วนตัวเราแล้วเมื่อก่อนอะเคยแพ้น้ำหอมก็เลยไม่ใช้เลย แล้วก็หลังๆเนี่ยเพิ่งมาแบบ กลับมาลองเทสดูว่าแบบยังแพ้อยู่ไหม ก็ปรากฏว่าไม่แพ้แล้วนะคะ ก็เลยเริ่มกลับมาใช้น้ำหอมอีกครั้งหนึ่ง
So just dance, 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 yeah. So just dance, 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 come on. So just dance, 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 come on. So just dance, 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 come on.
จบไปแล้วนะคะ ก็สำหรับ review น้ำหอมวันนี้ ไม่คิดว่าชีวิตตัวเองจะได้ review น้ำหอมนะคะ เพราะเคยแพ้หนักมาก <laughs> ก็ถ้าใครสนใจน้ำหอมก็ไปที่เพจของ Japara ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ในโพสต์นะคะ โปรโมชั่นเขาก็มีเรื่อยๆเนาะ ของเรามันเป็นโปรโมชั่นเปิดตัว 790 มันอาจจะถูกหน่อย ล่าสุดเราเห็นโปรขวดละ 990 ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันยังเป็นโปรนั้นอยู่ไหมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ลองดูเพราะว่าแบบ แนะนำอ่ะจริงๆ กลิ่นแบบดีงามมาก โดยเฉพาะแพ็กเกจ นี่รักแพ็กเกจมาก รักแบบทนุถนอม ถึงขั้นเก็บแยกจากน้ำหอมตัวอื่นนะคะ เพราะแบบว่าชอบมาก รักมาก คือแบบดีงามต้องไปโดนนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่มารับชมวันนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now.